ไปไปไป
พี่ใหญ่เขาเป็นนักโทษประหารจริงๆในที่สุดข้าก็ได้เห็นแถมยังมีชีวิตด้วย
นั่นใครกัน
เอ๊ะ เราก็กำลังถูกประหารเพราะเขาหรือเปล่าอ่ะน่ากลัวจังเลยอ่ะ
นี่ไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม พี่ใหญ่
อะไรเนี่ย
ช่วยกันเร็ว
ไปอ่ะ
หนึ่ง
ติดอะไรเนี่ย
ช่วยกันช่วยกันแล้ว ไป
น้องเล็ก
เสียงใครพูดกัน
ข้าทนไม่ได้ที่ต้อง
เขาไม่เห็นเราอ่ะ
มาดูกันว่าเราจะออกได้ไหม ไปกัน
มันหนักจังเลยอ่ะ ทำไมลากขึ้นไปเลยเนี่ย
อะไรกัน
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไป
อะไรซะอีก
นั่นสิช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันอย่าพูดนะ
เขาเอาเราไปใส่ไว้ในรถนักโทษประหารจริงๆอ่ะ
เขาต้องมีเหตุผลที่ทำแบบนั้นแน่ๆน้องรองน้องสามตามรถนักโทษไป ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างข้าจะตามหาปีศาจ
ครับพี่ใหญ่
ลุยกันเลย
นั่น ปีศาจหัวลาจิ้งจอกซ่อนหางไม่ได้ฉันใดหัวลาของเจ้าก็ไม่วันเป็นมนุษย์ฉันนั้น
<laughs> หากเป็นเช่นนั้นแล้วจะเป็นเช่นไร
<laughs> ความจริงก็คือเจ้าไม่อาจเปลี่ยนเป็นหัวมนุษย์ได้
จงขุย เจ้าต่ำช้ายิ่งนักเจ้ามีเทพมากมายให้ความช่วยเหลือ ช่างเป็นการกระทำที่ขี้ขลาด ข้าขอท้าให้เจ้ามาสู้กับข้าตัวต่อตัวสู้กับข้ามาสู้กันสิ
ปีศาจหัวลารับนี่ไป
เฮ้ยช้าก่อน เจ้าจะใช้ดาบปราบมารของเจ้างั้นเหรอ เจ้าก็รู้ดีว่ามันสังหารข้าไม่ได้ แต่เจ้าก็ยังกล้าเตือนให้ข้าระวังดาบจะมีประโยชน์อะไรเล่า
แน่จริงก็อย่าหนีสิ
จะเกิดขึ้นในไม่ช้า รอให้ข้าดูดวิญญาณชั่วอีก2 ดวงข้าจะดูดวิญญาณ49 ดวง ข้าตระหนักถึงความฝันของข้า <laughs> เมื่อถึงเวลานั้นไม่มีพวกเจ้าคนไหนหยุดข้าได้ข้ากำลังต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของข้า
ปีศาจหัวลาโอ้อวดไปเถอะจะดูว่าเจ้าใช้เล่ห์เหลี่ยมอะไร
ทำไม เจ้าไม่เชื่อข้าเหรอได้สิ ข้าจะแสดงให้ดู เขาชื่อว่าเจิ้งสือเจียเขาเป็นราชบุตรเขย แต่ว่ามีภรรยาอยู่แล้วหลังจากได้รับตำแหน่งอย่างเป็นทางการก็ทอดทิ้งภรรยาไม่เพียงเท่านั้นยังพยายามฆ่านางและลูกด้วยแบบนี้ไม่เรียกชั่วเหรอ เปาปุ้นจิ้นที่ทุกคนเรียกว่าผู้ผดุงความยุติธรรมกำลังจะตัดหัวเขาที่ลานประหารด้วยเครื่องประหารหัวมังกร เจ้าฆ่าข้าไม่ได้ ข้าเป็นราชบุตรเขย ข้าเป็นราชบุตรเขย <laughs> เขาเป็นวิญญาณดวงที่ 48 ที่ข้าต้องการดูดวิญญาณ
อ๋อ เจ้านี่หยุดอวดดีได้แล้ว
<laughs> ข้าไม่ได้อวดดี แต่มันจำเป็น เจ้าจะมาเข้าใจความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะต่อสู้เพื่ออุดมการณ์ของข้าได้ยังไง เป็นเพราะเจ้าไม่รู้สึกเช่นนั้น
ปีศาจหัวล้านโดนดาบของข้าซะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วดูดาบบ้าบออะไรข้าเคยเห็นดาบสับปะรังเคของเจ้าแล้ว
บังอาจมาก
<laughs> ปึ๊บแวบหนี
โอ้